ปั่นแล้ว กินอะไรก็ได้จริงเหรอ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ โอเคปั่นเล่นปั่นเที่ยวชวนคุยวันนี้นะครับก็จะมาชวนคุยในประเด็นเรื่องของ หัวข้อ ปั่นแล้ว กินอะไรก็ได้ จริงเหรอ เคยได้ยินคำนี้กันไหมครับ ผมเคยได้ยินมานานมากๆแล้ว นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับคือ เป็นมุก ขำๆฮาๆ ที่ใช้เป็นแคปชั่นโพสต์ใน Facebook อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คือ ก็เข้าใจตามนั้นจริงๆนั่นแหละว่าก็ปั่นมาเหนื่อยซะขนาดเนี้ยอยากจะกินอะไรก็ได้ กินไปเถอะอะไรเงี้ยไม่อ้วนหรอก ก็ ผมก็ยอมรับนะครับว่าเป็นหนึ่งคนนะครับที่ในช่วงแรกๆนะครับก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ ก็คือ ปั่นมาเนี่ย รู้สึกเหนื่อยมากเลย เสร็จเราก็ เดินไปสั่งข้าว โหก็สั่งเต็มที่เลยอยากกินอะไรก็เต็มที่เลยไข่เจียว กะเพราหมู หรืออาจจะมีแกงมีอะไรอย่างเงี้ยอยากกินอะไรก็เต็มที่เลย น้ำหวานน้ำผลไม้ปั่น หลายอย่างนะครับ โอ้ผมกิน เยอะมากเพราะปกติผมเป็นคนที่แบบชอบ เรื่องของ อาหารอร่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารคาวอาหารหวาน ไอติมผลไม้อะไรเงี้ยชอบกินมากทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่นะครับแต่ก็ต้องพยายามแบบยั้งตัวเองเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าช่วงไหนเนี่ยออกทะเลไปมากๆเนี่ย ก็คือกินเยอะเกินไปเนี่ย น้ำหนักก็จะมา พุงก็จะเริ่มมานะครับหน้าก็จะเริ่มบวมๆนะครับ พอไป ชั่งน้ำหนักดูก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับ มวลกล้ามเนื้อก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เรียกว่าไม่ค่อยมีตัวช่วยเลยนะครับ ไปปั่นออกไปปั่นทริปหนึ่ง ยาวๆไกลๆเหนื่อยๆมากๆกลับมาก็มากิน เยอะๆคืนกลับไปมากกว่าที่เราเผาผลาญออกไปอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เหมือนกับ ร่างกายเนี่ย ต้องทำงานหนัก นะครับ ก็ จริงๆแล้วผมว่า เราก็ต้อง พยายาม ควบคุม อาหารนะครับดีที่สุดนะครับเหมือนกับ คลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคย ชวนคุยไปนะครับเรื่องของการออกกำลังกายการพักผ่อนแล้วก็การ บริโภค อาหารนะครับ ก็ทุกอย่างก็ต้อง อยู่ในความพอดีนะครับไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับแล้วชีวิตของเราก็จะ มีความสุขแบบ ทางสายกลางนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียส ถึงขั้นจะไปแข่งขันอะไรนะครับอันนั้นก็จะ ยกเอาไว้อีก ประเภทหนึ่งนะครับอันนั้นเขามีเป้าหมายของเขาชัดเจนเพราะฉะนั้นเขาจะต้อง มีรูปแบบของการ ออกกำลังกายการเทรนการ พักผ่อนแล้วก็มีเรื่องของอาหารเสริมมี โภชนาการอะไรเขาก็จะแบบเป็น แบบอีกแบบหนึ่งที่ซีเรียสมากๆนะครับสำหรับเราสไตล์ปั่นเล่นปั่นเที่ยวนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพลดไขมันลดความอ้วน อยากจะมีรูปร่างที่ดีนะครับเราก็ทำทุกอย่าง ให้มันพอดีนะครับแล้วก็ ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ นะครับแบบนี้ก็จะ โอเคที่สุดนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะ แนะนำนะครับ แนะนำได้เลยนะครับ ติก็ได้นะครับว่าแบบเอ๊ะผม พูด บางอย่างไม่ถูกต้องนะพูดผิดไปนะ มันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แนะนำกันได้เลยนะครับก็ ขอเชิญเลยนะครับให้เข้ามา ร่วมแชร์ประสบการณ์พูดคุยกันนะครับหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์ที่ ดีกว่าผมก็ได้นะครับหรือ บางคนเนี่ย อาจจะเคยอ้วนมากๆอ้วนกว่าที่ผมเคยอ้วนอีกแล้วก็สุดท้ายก็ สามารถที่จะใช้กีฬาปั่นจักรยานเนี่ย ช่วยให้ มีรูปร่างที่ดีได้ในปัจจุบันนะครับก็อยากจะขอเชิญให้เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ คนที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับก็จะได้ประสบการณ์ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคก็ จากประเด็นที่ตั้งขึ้นมาตอนแรกนะครับปั่นแล้วกินอะไรก็ได้จริงเหรอ ก็สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับก็ จริงครับกินอะไรก็ได้แน่นอนนะครับเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ แต่ว่า ถ้า มองในมุมของเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ เราก็ควรที่จะ ฉลาดกินสักนิดนึงนะครับ เลือกกินแต่สิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับโอเคสุดท้ายก็ขอฝากเอาไว้ เท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วอย่าลืมมาติดตามกันครับว่าคลิปหน้าผมจะมาชวนคุยในประเด็นเรื่องของอะไรสวัสดีครับ